นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดแลกบัตรนะคะ แล้วก็ป้ายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ก็จะมีค่ะ แล้วก็จะมาถึงจุดจำหน่ายบัตรแล้วนะคะ สามค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ จากด้านหน้านะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อมาให้มาให้เตรียมเออให้เราเตรียมเงินไว้โอ้ยตรงนี้เราออกมาเราค่อยมาถ่ายเนาะ
สอบถามให้เตรียมเงิน ไม่แพงนะคะ ใช่ใช่ไม่แพงนะคะ ตั้ง ตั้ง ไม่ใช่ตั้งสิ แค่ แค่ร้อยเจ็ดสิบ ความเร็วจำกัดไม่เกินหกสิบกิโลเมตรนะคะ เขาบอก
โอ้ยนี่ก็ไม่ถึงยี่สิบเลยค่ะตอนนี้
สามค่ะ มีตู้บริการด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาทำให้ นี่คืออาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะ อยากแลกบัตรอย่างนี้เหรอคะ <laughs> จริงๆนะคะ
พนักงานแลกบัตรค่ะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ น้องคนนั้นน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ย อยากใส่ชุดแบบนี้เหรอคะ เห็นไหมคุณ นี่
อืม
ตอนที่ฉันไปสอบที่อุทยาน อ่า อยู่ที่แพร่นะคะ
อ่า
เนี่ย ใส่ชุดประมาณนี้นะคะ เท่มาก เป็นพนักงานของอุทยาน อุทยานแห่งชาตินะคะ
อันนี้เรารอเงินทอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ รอเงินทอนค่ะ ตั้งพันหนึ่งนะคะ ไม่เอาไปได้ไง <laughs> ไม่เอาได้ยังไงอะคะ
อันนี้เราจ่ายตรงนี้แล้วตรงนั้นไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ร้อยเจ็ดสิบนะคะ ทำมาไปร้อยสามสิบค่ะ โอเค โอเคนะคะ อันนี้ตรงเป็นศาลนะคะ เป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ สาธุค่ะ สาธุ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยนะคะ
ไม่ต้องเจอน้องช้างก็ได้นะคะ ค่ะ เราจะไป
น้ำตกเหวสุวัตเอออยากไปอ่ะ
อ่า เราจะไปทุกที่นะคะ เพราะว่ากว่าเราจะเข้าที่พักได้ก็บ่ายสองนะคะ อืม สูงอยู่นะคะ ธรรมชาติมาก เสียงนกร้องด้วย นะคะ คือบรรยากาศนะคะ อุ้ยมีผีเสื้อ เมื่อกี้มีผีเสื้อมาจับที่โทรศัพท์ด้วยนะคะ เธอมีผีเสื้อมาจับโทรศัพท์ด้วยเนี่ย นี่คือน้ำตกเหวสุวรรณนะคะ อุ้ยธรรมชาติมากเลยอ่ะ มีผีเสื้อด้วย
ตายขึ้นที่ ไปขึ้นเขา
ใครเหนื่อยยกมือขึ้น สุดท้าย ชันมากนะคะ แต่ว่า สู้ค่ะ
เอามานอน บอกกำลังใจแล้ว เออ ตัวเลยเดี๋ยวซื้อมาเขาเลย
ได้ยินเสียงงูเห่า เสียงคนหายใจหรือว่า เสียงงูเห่า